สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ เก้า ของงวดประจำวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แนวทางแอดก็นำมาแบ่งปันกันเหมือนเดิม เรามาดูนะคะ แนวทางมีเจ้าไหนกันบ้าง ก็จะเป็นในทางของแอดสุยนะคะ แนวทางของเลขลับ แนวทางของแอดpoy แนวทางของอาจารย์ก้าวหมวกขาว ซึ่งแอดได้มาเป็นสูตรเก่าแล้วก็สูตรใหม่เลยนะคะ แนวทางของแอดคูเมืองแอดได้มาสองฉบับ เป็นฉบับรูปภาพชุดสะพานบุญ แล้วก็คมเฉือนคมเป็นสามตัวสองตัวนะคะ แนวทางของแม่ทำแนวลอตเตอรี่ แนวทางแอดพัชมนเพิ่มเติมมาสองฉบับนะคะ แนวทางของฝันนำโชคอันนี้เป็นแนวทางใหม่แอดไปเจอมานะแนวทางเลขดับอาจารย์ก้าวหมวกขาวนะคะ แล้วก็ปิดท้ายที่แนวทางเลขดับล่างแอดนาคิโนนะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันเลยนะคะ เริ่มที่แนวทางของแอดสุยนะคะสำหรับงวดที่แล้วน้องเข้าใช่ไหมเข้าศูนย์ห้าสองตัวบนตรงๆนะคะงวดนี้แอดได้มาแบ่งปันนะให้มาเป็นชุดสองตัวหกหางนะคะก็จะมี สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า ห้าเจ็ด ห้าเก้า แล้วก็เจ็ดเก้านั่นเองนะคะงวดนี้จะเข้าอีกไหมเราลุ้นกันนะคะแอดสุยนะเรามาต่อที่แนวทางของเลขลับนะคะซึ่งต้องบอกว่างวดที่แล้วนะคะเจ้านี้แอดลงเป็นแนวทางใหม่ใช่ไหมสำหรับงวดที่แล้วก็เข้าสามห้า สองตัวล่างเข้าตัวกลับนะคะสำหรับในงวดนี้ได้มาแบ่งปันเป็นแนวทาง สองตัวล่างนะคะะให้มานะคะก็จะมีเก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สี่หก สี่เจ็ด แล้วก็หกเจ็ดนั่นเองนะคะงวดนี้เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าเลขลับงวดนี้จะเข้าอีกหรือเปล่านะแอดนำมาแบ่งปันกันนะเรามาต่อที่แนวทางของแอดpoyนะคะแอดpoyเนาะ P O Y ใช่ไหมคะแอดpoyเนาะอ่าสำหรับงวดที่แล้วนะคะเจ้านี้แอดลงให้เป็นแรกนะคะก็เข้าใช่ไหมอ่าเข้าศูนย์หลักสิบบนนะคะอ่าแล้วก็เข้าศูนย์ห้า สองตัวบนตรงๆเลยนะคะวิ่งรูดศูนย์นะคะก็เข้าเนาะสำหรับในงวดนี้แอดได้มาแบ่งปันนะคะมีใครรอไหมให้มา แนวทางวิ่งรูดฟันอยู่ที่สี่นะคะแล้วให้แนวทางชุดสามตัวสองตัวมานะชุดสามตัวเด่นๆก็คือศูนย์สี่เก้านะคะรองเจ็ดสี่เก้าแล้วก็เจ็ดสี่ศูนย์ส่วนชุดสองตัวเน้นๆอยู่ที่สี่เก้าตัวใหญ่เลยเนาะแล้วก็รองอยู่ที่สี่ศูนย์ สี่เจ็ดแล้วก็สี่หกนั่นเองนะคะงวดนี้เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าแอดpoyเนี่ยจะเข้าอีกหรือเปล่านะแอดนำมาแบ่งปันกันนะเรามาต่อที่แนวทางของอาจารย์ก้าวหมวกขาวนะคะซึ่งงวดที่แล้วนั้น สูตรใหม่แล้วก็สูตรเก่านั้นเข้านะคะ สูตรใหม่เข้า ศูนย์ห้า สองตัวตรงๆนะคะ แล้วก็ได้ ศูนย์สี่ ที่เป็นคู่โต๊ดบนด้วยนะคะ และสูตรเก่าก็เข้า ศูนย์ห้า สองตัวตรงๆนะคะ แล้วก็ได้ ศูนย์สี่ เป็นคู่โต๊ดบนนะคะ แล้วสำหรับในงวดนี้แอดก็ได้มาแบ่งปันนะคะอ่าเรามาดูนะคะสูตรใหม่ฝั่งซ้ายมือแอดนี้นะคะ ให้มาให้แคปหน้าจอไปสำหรับชุดสองตัวนะคะ อันนี้ฝั่งซ้ายคือสูตรใหม่นะอ่าแล้วเรามาดูที่อ่าฝั่งขวาเป็นสูตรเก่านะคะอ่าเทียบดูนะคะว่างวดนี้สูตรเก่าหรือว่าสูตรใหม่จะเข้าหรือจะเข้าทั้งสองสูตรก็ลุ้นกันนะคะ แคปหน้าจอไปนะคะ แต่ขออนุญาตไม่อ่านนะอ่าสูตรเก่าแล้วก็สูตรใหม่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ใครชอบอาจารย์เก้าหมวกขาวนะ แอดลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเลขก็ใหญ่อยู่นะ เรามาต่อที่แนวทางของแอดคูเมือง ต้องบอกว่างวดที่แล้วนั้นแอดลงฉบับที่เป็นรูปภาพให้นะคะ ก็ เป็นชุดโป้งปิดบัญชีนั้นถ้าตัด ห้าสาม นะคะ ก็จะได้ ห้าสาม สอง ตัวล่างตรงๆ ใช่ไหมคะ ถ้าใครตัดนะก็จะได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ตัด <laughs> ก็ไม่ได้เหมือนกันเนาะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ แอดได้มาส่งฉบับนะ นี่ฉบับแรกนี้นะคะฉบับแรกนี้เป็นแนวทางชุดสะพานบุญให้มาคือ หกสี่สาม นะคะ หกสี่สาม อย่าลืมตัดสองตัวนะคะ อย่าลืมตัดสองตัว อาจจะลงล่างเหมือนที่แล้วก็ได้นะคะ อืม อาจจะเป็น หกสาม หกสี่ หรือว่า สี่สาม ก็ได้นะ อ่า ใครชอบจัดไปนะคะ และแอดได้มาอีกฉบับหนึ่งนะคะ อ่า เป็นฉบับคมเฉินคมให้มาคือ สองแปด นะคะอ่างวดนี้ลุ้นกันว่าแอดคูเมืองจะเข้าหรือเปล่านะคะ หรือถ้าได้มาเพิ่มเติมอย่างไรแอดก็จะลงให้แน่นอนนะ เรามาต่อที่แนวทางของแม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะคะสำหรับผู้ที่นั้นหลุดใช่ไหม งวดนี้ได้มาแบ่งปันกันเหมือนเดิมแนวทางชุดสองตัวสิบหางเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะมี สองแปด แปดเก้า หนึ่งแปด สองเจ็ด หนึ่งสอง เจ็ดห้า เก้าศูนย์ สองหก หนึ่งศูนย์ แล้วก็เจ็ดศูนย์นะคะงวดนี้ลุ้นกันว่าจะแก้มือได้ไหมนะคะ แม่ทำเนียนลอตเตอรี่นะคะ เรามาต่อที่แนวทางเพิ่มเติมแอดพัชมนนะคะ ต้องบอกว่าเจ้านี้แอดได้ลงแนวทางบนไปแล้วใช่ไหมคะ เป็นชุดสามตัวใช่ไหม ใช่ไหมคะ อ่าสำหรับคลิปนี้เพิ่มเติมมาสองฉบับฝั่งซ้ายมือฉบับแรกนี้เป็นแนวทางล่างนะคะ งวดนี้เขาบอกว่าให้แนวทางล่างสองตัวมาทั้งหมดสามชุดนะคะ ก็จะมี ห้าสอง สามสี่ แล้วก็เจ็ดสอง นะคะ อ่าเป็นชุดฟันสามชุดนั่นเองนะแล้วก็ฉบับที่สองเป็นแนวทางบนแล้วก็ล่างรวมกันเลยนะคะแนวทางบนชุดสามตัวสองตัวนะก็จะมีอ่าเน้นเน้นเน้นอยู่ที่ เก้า สาม แปด สาม แปด แปด สาม นะคะแล้วก็ให้การอยู่ที่ ห้า สาม แปด ห้า เก้า สาม สาม เก้า เก้า สาม นั่นเองนะคะแล้วก็แนวทางล่างให้มาอ่าก็จะมี ห้า สอง เจ็ด สอง สาม สอง แล้วก็ สาม สี่นะคะสำหรับชุดฟันล่างอยู่ทางฝั่งซ้ายมือนะคะดูเอานะคะงวดนี้แอดพัชมนจะเข้าอยู่หรือเปล่าเนาะเพราะว่างวดที่แล้วนั้นเข้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ส่งตะบนเข้าตัวกลับแล้วก็ตรงด้วยนะคะ เรามาต่อที่แนวทางเจ้านี้ แนวทางของเลขมงคลฝันนำโชคนะคะซึ่งเป็นแนวทางใหม่แอดไปเจอมานะคะเป็นแนวทางใหม่แอดไปเจอมามีใครตามหาอยู่ไหม มีใครตามหาอยู่ไหมคะเจ้านี้ อ่าเรามาดูนะคะเรามาดูตัวเลขตัวใหญ่นะคะก็คือเก้าห้านะคะ ตัวเลขตัวใหญ่ก็คือเก้าห้าใช่ไหม อ่าและมาดูเขาบอกว่าอ่า เป็นภาพฝันนะคะ ที่อาจทางวงกลมไว้นะคะ อ่าเขาบอกว่าเห็นคนเฉพาะครึ่งท่อนบนภาพฝันโฟกัส มือสองข้างกำลังออกกำลังกายท่าพุชอัพนะคะ อ่า แล้วก็ แล้วก็อะไร <laughs> อ่านไม่ออก <laughs> อ่ะ แล้วก็ อ่าขอเรียกว่าท่ากดพื้นบอกประมาณนี้นะคะแล้วก็ท่านี้ ต้องใช้กำลังแขนและมือกดตัวเองเพื่อรับน้ำหนักในการยกตัวสูง ขึ้น ขึ้นลงนะคะ อ่าแล้วมือกดพื้นเขาแปลเป็นเลขเก้านะคะแล้วก็มือห้านิ้วเขาแปลเป็นเลขห้านะคะก็เลยได้เก้าห้ามานะ อันนี้คือเป็น เลขฝันนำโชคนะคะอันนี้เป็นแนวทางใหม่แอดไปเจอมานะคะ อ่า แอดนำมาแบ่งปันกันนะไม่ว่าจะเจอมาจากไหนนะคะอ่าเรามาต่อที่แนวทางเลขดับนะเริ่มที่แนวทางเลขดับของอาจารย์เก้าหมวกขาวนะคะซึ่งเป็นแนวทางเลขดับคู่บนแล้วก็ดับคู่ล่างนะเรามาดูฝั่งซ้ายมือแอดเป็นแนวทางเลขดับคู่บนนะคะอ่าให้มาก็จะมี หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สาม สี่ สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์ หก สาม เจ็ด หก แปด เก้า เก้า สอง แล้วก็ ศูนย์ ห้า นะคะงวดที่แล้วนั้นผ่านงวดนี้จะผ่านอีกหรือเปล่าก็ลุ้นกันนะคะแล้วเรามาดูฝั่งขวามือแอดนะคะก็จะเป็นแนวทางเลขดับคู่ล่างตรงๆนะคะให้มาก็จะมี หก สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง หก สาม ห้า สี่ สี่ แล้วก็ ห้า สาม นั่นเองนะคะงวดที่แล้วนั้นผ่านงวดนี้จะผ่านอีกไหมเราก็ลุ้นกันนะคะและเรามาปิดท้ายเลยนะคะที่แนวทางเลขดับล่างแอดนาคิโนนะสำหรับงวดที่แล้วนั้น ให้ดับล่างอยู่ที่ศูนย์ผ่านนะคะสำหรับในงวดนี้แอดได้มาแบ่งปันนะให้ดับล่างอยู่ที่ห้านะคะงวดนี้เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะผ่านอีกหรือเปล่าสำหรับใครนะคะที่ชอบแนวทางเลขดับนะสามารถที่จะกรองมาที่ท้ายคลิปได้เลยนะคะเพราะว่าเลขดับแอดลงมาที่ท้ายคลิปนะใครไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะอ่า ค่ะแอดก็ต้องขอบคุณแนวทางทุกแนวทางเลยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมที่ของเรานะถ้าชอบนะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะแอดก็จะได้มีกำลังใจที่จะหาแนวทางมาแบ่งปันกันต่อไปนะถ้าแอดนำเสนอผิดพลาดประการใดแอดต้องขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะคะแล้วเราเจอกันใหม่นะสวัสดีค่ะ